Tan Tasty สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่แตนก็จะมาแนะนำการทำอัลมอนด์ฟัดจ์เอาไว้สำหรับแต่งหน้าเค้กนะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีเม็ดอัลมอนด์ เกลือผงกาแฟ น้ำตาลทราย แล้วก็เนยสดรสจืดเนาะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาอัลมอนด์ใส่กระทะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ พอร้อนนะคะ พอเริ่มร้อนเนี่ย เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เกลือเข้ากับเนื้อของอัลมอนด์นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงกาแฟเนาะ ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ คนให้เข้าเนื้อกับอัลมอนด์นะคะ ต่อมาก็จะเริ่มใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แล้วก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนอัลมอนด์เริ่มเหลืองแล้วก็ส่วนผสมของน้ำตาลเริ่มละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลจับตัวกันนะคะ อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน แล้วก็คนตลอดไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ได้นะ นี่นะคะ คนให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ตักออกจากกระทะพักไว้ให้เย็นเนาะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ สำหรับอัลมอนด์ฟัดจ์ค่ะ แล้วก็รสชาติดีด้วย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปแต่งหน้าเค้กได้เลยนะคะ อัลมอนด์ฟัดจ์สูตรนี้นะคะ พี่แตนแนะนำค่ะ อร่อยมากจริงๆ เพราะว่ามีรสชาติเค็มหวาน แล้วก็ขมนิดๆสำหรับกินกาแฟนะคะ แล้วก็จะเข้ากันดีกับเค้กที่เราทำมากเลย อันนี้เป็นเค้กกาแฟนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พี่แตนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ